สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> คงคอนเซปต์เริ่มจากปรบมือต้อนรับความเฮงความปังนะจ๊ะทุกคนจ๋ามื้อนี้ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมื้อนี้วันพุธแห่งชาติแห่งชาติอีกเลยได้พี่น้องจ๋ามื้อนี้ลาวพัฒนานะจ๊ะก็เน้นย้ำว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปที่เจอกับพี่เป้ก็คือเราทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์แยกแยะไปตามสูตรเท่านั้นหยุดไม่ต้องคิดอะไรพี่เป้คิดให้แล้ว <laughs> พี่น้องจ๋ามายับเข้ามาใกล้ๆสำหรับใครที่รอคอยอาจารย์แม่นบนนะจ๊ะกลับกลับมาใหม่กับรูปโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม comeback แต่พี่น้องจ๋าอาจารย์แม่นบนมาวันนี้แบบเฮ้ยตัวเลขก็ยังแบบว่าสวยอยู่เหมือนเดิมเน้นย้ำนะคะว่าชอบตามไม่ชอบผ่านอาจารย์แม่นบนให้มาวันนี้ห้า ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋ามื้อนี้บ้านพี่เป้นธาตุพนมงานธาตุได้มื้อนี้นะห้าถึงสิบสาม ห้าถึงสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมแม่นไผสะดวกมามาเด้อตอนนี้เดินทางสะดวกสบายรถบ่ติดคือสมัยก่อนแบบว่าแต่หากค่าจอดแอบเมาส์มอยนิดนึงค่าจอดรถแพงขนาด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดแหละแล้วงานผุดจังมาหรือมาอันช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์แบบนี้มาตอนนี้นะค่าจอดรถแพงขนาดเมื่อนี้นะคะอาจารย์แม่นบนปล่อยตัวเลขสวยๆออกมาสำหรับใครที่ชื่นชอบและใครที่ยังเชื่อมั่นอาจารย์แม่นบนอยู่กับลาวพัฒนานะจ๊ะอาจารย์แม่นบนให้มาแล้วคือเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์ทุกคนศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าตัวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแบบโดดเด่นเอ่อตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดศูนย์แต่สำหรับตัวเจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่เอ้ยศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็จะมีตัวรองนั่นแหละคือครบครบสู่ศูนย์ครบสู่ศูนย์เอ้า เป็นไผมากกระตามเด้อแต่มื้อนี้นะ พี่เป้คือ คือหมากเลขอันนี้วะแต่สูตรของพี่เป้ได้เด่นหกวิ่งหกลูดหกแต่วันนี้นะมื้อนี้นะงานธาตุ หมักมาได้พี่น้องเอ้ยมาสู่ปี แต่มื้อนี้วันพระอักยากเลยเด้อจักน้อยพี่น้องจ๋า พี่เป้นะพี่เป้สิซื้อ ห้าหนึ่งสาม สามห้าหนึ่งสลับไปสลับมาอยู่ในนี่แหละ <laughs> บาทหนึ่งสองบาทมวนมวนนะพี่น้องเนาะบาทหนึ่งสองบาทมวนมวนจังได้ก็ตามเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอให้โชคให้หมานบอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังก็ตามเลยจ้ะขอให้โชคให้หมานให้หังให้มีกันสุขุสุคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้นะคะเดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางของครูท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นมาฝากกับทุกๆคนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ